สวัสดีชาว Cabal Mobile ทุกคนนะครับ วันนี้นะครับอยู่กับผมนะครับช่อง MR179 นะครับ วันนี้นะเราจะมาต่อกันที่แนวทางของใส่ Force Shield นะครับ อ่ะเรามาเริ่มนะ เมื่อขึ้นชื่อว่าชื่อ Force นะครับ ให้เรามาดูตรง skill ก่อน นะ มันจะมี Astra Weapon เพิ่มขึ้นมานะครับเฉพาะอาชีพ Force เท่านั้นนะครับ ถึงจะมี Astra Weapon ขึ้นมา ตรงนี้เป็น Astra Shield นะ ให้เรามาเช็คตรงนี้ก่อนว่า มันเพิ่ม crit rate หรือเปล่า นะครับ ของ shield ไม่ได้เพิ่มนะ ถ้าของ shield ไม่ได้เพิ่มนะครับ ให้เรามาดูที่อัปเกรด skill นะ เรามาตรงนี้ Crushing Blade นะครับ มันบอกว่าเพิ่ม crit rate 24% ตรงนี้แหละครับ ที่อาชีพ Force จะต่างจากอาชีพปกติ เพราะว่ามันจะมีค่า crit rate มาให้เลย นะ โดยที่เราไม่ต้องใส่ของ มันบอกว่าเพิ่มค่า crit rate 24% นะ แล้วทุกตัวละครเนี่ย มันจะมีค่า crit rate เริ่มต้นอยู่แล้วคือ 5% นะครับ เท่ากับว่า shield นะ เริ่มมาปุ๊บ จะมี crit rate อยู่ที่ 29% นะ เดี๋ยวผมถอดของให้ดูนะ ว่ามันจะมี crit rate อยู่ 29% หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวอะไรมั่งเพิ่ม crit เอาออกไปหมด เพิ่มไหมไม่เพิ่ม โอเค นะฮะ เรามาดูปั๊บ 29% นะครับ crit rate พื้นฐานของ shield คือ 29% เพราะฉะนั้นถ้าเราจะทำ crit rate ให้ตันนะครับ ให้เรามาดูที่แหวนเลย ผมแนะนำเหมือนเดิมคือ Merger Heavy Ring นะครับ คุณใส่ไปวงเดียว นะ แล้วคุณมาดู crit rate 44 เปิดละ ถ้าเราใส่ Ring of Luck อีกวงหนึ่ง นะ สักบวก1หรือบวก2ก็ได้นะครับ แล้วคุณดูนะ Ring of Luck นะครับ Ring of Luck ถ้าเราใส่บวก1มันจะเพิ่ม 10% Rate เกินแล้ว นะครับ ถ้าเราใส่บวก2มันจะเพิ่ม 15% ก็เกินอยู่ดี นะครับ คือชิวเนี่ย เราใส่แหวน2วงนะ บวกกับ rate ที่ติดตัวเนี่ย เราสามารถเล่น crit rate ประมาณ60ได้สบายๆเลยนะครับ ซึ่งพอเรามี rate 60แล้ว นะ สมมุติว่าแบบคนดัน rate ไปประมาณสัก60นะ ถ้าเราใส่ Ring of Luck บวก2อ่ะ rate จะทะลุไป59ใช่ไหม rate จะไป59นะ ถ้าเราอัพเป็น Killian Ring นะครับ ถ้าเราอัพแหวนเป็น Killian Ring ตรงนี้จะเป็น rate 16นะ ก็จะเป็น 60% พอดีเลย นะครับ ถ้าเราจะเล่นเลย60เราก็เล่นง่ายนะครับถ้าเราเป็นชิวนะ แล้ว ถ้าทุกคนบอกว่าพี่ถ้า rate มันทำง่ายแล้วเราก็ไปลง crit damage เลยใช่ไหม ต้องบอกว่าไม่ใช่ครับเพราะว่าคุณมาดูนะ skill นะHell Crusher นะมันบอกว่า crit damage เพิ่มขึ้น 50% เมื่อใช้ นะ Shield Thrust เนี่ยก็เพิ่มขึ้น50นะShield Grenade ก็เพิ่มขึ้น50 Shield Splinter เพิ่มขึ้น100เลยนะครับแล้วคุณมาดูอัปเกรด skill นะมันจะเพิ่ม crit damage อีก 60% นะครับเพราะฉะนั้นคือตัวเนี้ย เริ่มต้นมา crit damage มันก็ปามา100กว่าแล้วนะครับ นะ เริ่มต้นมา crit damage มันก็ปามา100กว่าแล้ว ซึ่งถ้าถามว่าชิวนะครับ ขาดอะไร ขาด damage ต้นนะครับหรือ skill amp นะคุณดู skill amp นะครับ 5% นะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวชิวอ่ะจะแปลกหน่อยนะผมจะแนะนำที่ชุดก่อนแล้วค่อยไล่ไปประดับนะครับ ชุดนะที่เราจะดูกันก็คือถ้าให้แนะนำเลยนะครับชิวจะ ในแผ่นนี้เราไม่ต้องสนใจเรื่องการป้องกันก่อนก็ได้เพราะว่า แค่เราเปิด buff ถึกอ่ะ ไม่ก็ มอนก็ตีเราไม่ลงแล้วสักดันหนึ่ง นะครับ เราเป็นตัวแท้งนะเราเป็นตัวแท้งเราเป็นตัวชุนให้กับคนอื่น แค่มี buff ถึกนะ ให้ใช้ในจังหวะดีๆหน่อยมันก็ไปไหวแล้วครับเพราะฉะนั้นคือ ถ้าคุณจะมาดูของชิวนะ บางคนเนี่ยเล่นชิวอะโซโล่ด้วยนะไม่ได้มาเล่นกับเพื่อนนะครับ เพราะนั้นคือคุณจะต้องดูของ ถ้าคุณไหวมิทิวก็มิทิวนะครับถ้าคุณไหวซิกเมตันก็ซิกเมตัน หรือคุณจะ drop ต่ำลงมาหน่อยเป็นชายกาดได้นะเป็นของ G9 ได้แต่ว่า ให้คุณมาดูตรงนี้นะครับให้คุณเลือกเป็น amp นะ แล้วให้คุณหา M7 นะ M7 อย่างนี้นะครับ ใส่รูตันได้ นะหรือ จะใส่มีรูก็ได้ออฟเลือดนะครับหรือออฟแอมนะที่เสื้อสองอย่างนะครับ หมวกนะครับ หมวกเหมือนเดิมนะคุณจะเลือกมิทิวซิกหรือชายกาดแล้วแต่ นะครับผมยกตัวอย่างเป็นชายกาดนะน่าจะหาของง่าย ให้คุณดูเป็น amp นะครับ amp เลยนะเพราะว่าเราจะเร่ง damage ต้น ของมันนะครับ คุณ ถ้าคุณลองไม่มี amp อ่ะแล้วคุณไปใส่ crit damage เลยต่อให้คุณ crit damage 200-300อ่ะ คุณไปตีมันก็ ไม่แรง นะครับคุณไปตีมันก็ไม่แรงเพราะนั้นคือ มันมี crit damage ในตัวอยู่แล้วคุณมาหา amp นะครับ หมวกเนี่ยผมแนะนำว่าให้คุณหา M7 นะแล้วต้องเป็น2รูนะครับ น่าจะหายากนะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูเลยกันนะเป็น2รูอย่างนี้นะครับ แล้วคุณเอามา off critical damage สองข้าง นะครับ โอเค นี้ชุดนะ M7 รองเท้าก็ยัง M นะครับถุงมือ ก็ยัง M อยู่ นะ ทุกอย่างเป็น M หมดนะครับ ทุกอย่างที่ใส่เป็น M หมดเพราะว่า แค่เราใส่แหวนสองข้างเนี่ยแหวน rate สองข้าง นะ กับ passive skill ติดตัวเนี่ยของ Force Shield rate มาทะลุไป60แล้วนะครับถ้าเอากันจริงๆนะ rate มาทะลุไป60แล้วเราไม่จำเป็นจะต้อง ไปสนใจค่า rate เลย นะครับเราไปดัน max rate ดีกว่านะถ้าเราจะดันจริงๆนะครับ โอเค ส่วนถุงมือ นะ ถ้าใครอยากได้ดูดเลือดดูด mana นะครับก็ไปหาที่มันมีรูมาเลือก M เหมือนเดิมนะไปหาที่มันมีรูมานะครับ แล้วก็ off ดูดเลือดแล้วก็ดูด mana นะอย่างละรูดูดเลือดรูหนึ่งดูด mana รูหนึ่งก็ได้แล้วนะครับ รองเท้าเหมือนกัน มัน off เป็นส่วนขยายดูดเลือดกับดูด mana ได้นะจะ off สองข้างนั้นก็ได้หรือจะ off เป็นมาตรฐานเป็นเลือดก็ได้นะครับ ชุดพูดไปแล้วนะ off เลือดนะครับ มันเป็นตัวแท้งนะเพราะนั้นไม่ต้องไป off อย่างอื่นนะครับหรือใครมีงบจะ off M ก็ off นะครับ โอเค อาวุธนะอาวุธตอนนี้ผมจะใส่เป็นอาวุธแจกนะครับผมเลือกมาเป็น cri damage สองข้าง ที่จริง ผมอยากจะใส่เป็นอาวุธ M นะForce Shield เนี่ยให้ถือ blade นะ blade พลังโจมตีมากกว่า damage ต้นเราอ่ะน้อย เพราะฉะนั้นคือถ้าเราไปใส่คาตาน่านะครับที่ damage ต้นน้อยกว่า blade มันไม่คุ้มนะครับให้เราใส่ blade เลย ถ้าคุณงบน้อยให้คุณมาดู Lycan เหมือนเดิมแล้วคุณหา M นะ M กับ Attack นะ เราไม่จำเป็นต้องหา rate นะ rate อย่างนี้เราไม่เอานะครับ rate อย่างนี้เราไม่เอา cri damage เรายังพอโอเคอยู่ แต่คือให้คุณเน้นตรงที่ค่า M นะM อย่าให้มันต่ำกว่า 5แล้วกันนะอย่าให้ M ต่ำกว่า5ให้เล่น5ขึ้นไปนะครับให้คุณหาดู ว่ามันมี M 5ไหมดาบ M 5คือโอเคแล้วนะครับ คุณไหวบวกเท่าไหร่ก็บวกแต่ ดาบเนี่ยผมแนะนำอย่าใส่ต่ำกว่าบวก5แล้วกันนะครับเดี๋ยวมันจะเบาจนเกินไป ส่วนชุดก็ประมาณบวก5นะครับ ประมาณบวก5เหมือนเดิมนะ ถ้าคุณมีงบขึ้นมาหน่อย นะให้คุณมาดูซิก นะครับเป็นดาบซิกก็ได้แล้วมาดูที่ M นะ หา M 2รูนะครับ ใครไม่ไหว2รู อย่าเล่นรูเดียวก่อนเล่นได้ออฟไป crit damage นะครับ เล่นได้นะ เพราะว่าอะไรเพราะ Blade เนี่ย เพราะ Blade ที่เราถืออยู่เนี่ยมันใส่ได้ถึง3อาชีพนะครับ Blade ใส่ได้ Force Shield ใส่ได้ Force Blade ใส่ได้นะครับ คือมันแย่งกันถึง3อาชีพนะครับเราต้องทำใจว่า อีดาบเนี่ยมันแพงแน่นอนนะครับ แพงจัดๆเลย ให้เราเน้นเป็นค่า M นะครับใครหา2รูได้ถูกนะหรือไหวที่จะซื้อ2รู อย่าใส่เขียวอย่างนี้นะ ถ้าเขียวอย่างนี้มันได้ M3 นะครับมันจะเบานะครับ ถ้าจะหา2รู ก็ต้อง เป็น M7 นะเป็น M7 2รูอย่างนี้เนี่ย M7 2รูอย่างนี้ 13M นะครับ จริงๆผมคิดว่าน่าจะไหวกันทุกคนแหละ 13M มันก็ไม่ได้แพงนะครับแล้วเราก็มาเอามาตีบวก5นะครับ แล้วก็ off ไป crit damage นะสองข้างใครไหว off M ต่อ ก็ off M นะครับ ส่วนโล่นะ มันใส่ได้ทั้งสองอย่างคือโอบกับคริสตัลแต่ว่าผมขอแนะนำว่าให้คุณใส่คริสตัลนะ ใช่เรื่อง Blade ถ้าใคร บอกว่าซิกมันถูกใช่ไหมคุณไปดู mithril ก็ได้ mithril คือของที่ดีที่สุดนะ คุณมาดู mithril แล้วคุณหานะครับ M7 นะเหมือนเดิมหาเป็น M7 2รูนะถ้าคุณไหวนะ M7 2รูมีไม่ว่า รูเดียว นี่ M7 2รูนะครับ 50M นะถ้าคุณไหวคุณเล่นได้เลยนะมันแรงกว่าของซิกอยู่แล้วนะครับ โอเคมาต่อที่โล่นะเรามาดูที่คริสตัล เหมือนเดิมนะ ถ้าคุณงบน้อยน้อยแบบน้อยน้อยน้อยมากๆเลยให้คุณเล่นไรแค่นเลยนะครับ ให้คุณเล่นไรแค่น คริสตัลเนี่ยมันจะติ๊กต่างไปนิดหนึ่งตรงที่ ยิ่งเราใส่ของ G สูงเท่าไหร่นะครับยิ่งเราใส่ของขั้น G สูงเท่าไหร่ skill ตรงนี้นะครับ อาซาชิลเนี่ย มันจะเพิ่มเลเวลขึ้น ตอนนี้ผมไม่ใส่มันเป็นเลเวล0นะเดี๋ยวผมใส่ ขั้น G9 ปั๊บเข้าไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูเลเวล ของอาซาชิล โอเคเป็นเลเวล9นะครับ ถ้าเราใส่ G11 ก็เป็น11นะแล้ว stack มันจะเพิ่มขึ้น ตรงนี้นะครับให้คุณเลือกของที่ G สูงสุด ผมให้คุณดูแค่ไลแคนนะกับ mithril ซึ่งมันเป็นชั้น G11 เหมือนกันและให้คุณหา off M นะครับ เราจะเล่น M ทั้งตัวเลยนะชิวนะเราจะเป็นตัวที่เล่น M ทั้งตัวเลยและแค่ให้คุณหา2รูนะครับ ถ้าคุณเล่น2รูไหวนะครับผมแนะนำ2รูจะดีที่สุดนะ 90M นะถ้าตั้งอย่างนี้ตั้ง 90M ก็ได้นะครับ นะ จะตั้ง 89ทำเพื่อนะครับนะผมไม่เข้าใจเลยนะ และคุณ off crit damage นะเห็นไหมว่า ชิวอ่ะ เดี๋ยวมัน off crit damage เดี๋ยวมัน off crit damage นะครับ เฉพาะแผ่นนี้นะที่คุณจะเล่น ประมาณนี้ได้เพื่อเร่ง damage ของตัวเองนะครับ เพราะว่าเราจะต้อง ผ่าน dungeon อะไรพวกนี้ใช่ไหมจริงๆอ่ะชุดพวกนี้ยังใส่ลง dungeon ได้อีกยาวๆนะครับ จนเมื่อไหร่ก็ตามที่เราจะเริ่มลง war นะครับ ถึงเราจะมาใส่เซตกันกัน แต่ว่าตอนนี้ เซตกันที่ดีนะครับ มันจะต้องเป็นขั้น master ซึ่งมันจะได้ค่าพวกค่า resist อะไรมานะ ตอนนี้มีแล้วยังนะ เดี๋ยว search ดูสิ ไม่มีนะครับ ขั้น master ยังทำยากอยู่อ่ะเรามาดู ตรงนี้ก็ยังหายากนะ มีตัวอย่างให้ดูไหม เดี๋ยวผมขอให้ ยกตัวอย่างให้ดูหน่อย ผมอยากให้ดูแล้วกัน Craftman ดูสิ มันก็ยังไม่มีนะ คือจริงๆอ่ะ Craftman ถ้าคุณไหวคุณเล่นได้นะเพราะ rate มันจะเพิ่มขึ้นนะครับ โอเคนะ คิดตันเนี่ย ให้เลือกตาม G นะครับ ยิ่ง G สูงเท่าไหร่ยิ่งดี คุณจะไหวรูเดียวหรือ2รูก็แล้วแต่นะครับ บวก5นะ off amp นะครับ ต้องบอกว่า craft amp สิ craft amp นะครับ แล้วก็เอามา off เป็น crit damage นะ โอเค Force Shield เนี่ย เรื่องของใส่มันก็ จบไปนะครับ มาเรามาดูประดับกันเลย แหวนเนี่ย เมื่อคุณใส่แหวน quest และ Ring of Luck วงหนึ่งใช่ไหม ให้คุณมาดู Ring of Fighter อีกวงหนึ่งนะครับ ให้คุณใส่บวก10นะ ให้คุณใส่บวก10ถ้าคุณไม่ไหวบวก10ให้คุณไปใส่ Ring of Fighter บวก2ไม่ใช่ ให้คุณไปใส่ Critical Ring บวก2แทนนะครับ คุณห้ามใส่นะ ห้ามใส่เลยนะ ผมบอกว่าห้ามเลยนะ ห้ามใส่ Ring of Fighter บวก9เพราะมันไม่คุ้ม นะครับ ถ้าคุณใส่ Ring of Fighter บวก9 Critical Ring บวก2มันแรงกว่าเลยนะครับ หรือคุณจะใส่ Critical Ring บวก1ผมคิดว่าก็ยังดูดีกว่าอยู่ดีนะ ถ้าไม่ใส่ Ring of Fighter บวก10ให้ไปใส่ Critical Ring นะครับ ส่วนแหวนอีกข้างหนึ่งนะ ถ้าคุณซื้อแหวนTyrant หรือว่าคุณฟาร์ม Tyrant ได้ คุณฟาร์ม Tyrant ไหวนะ ให้คุณใส่แหวน Tyrant นะครับ แหวน Tyrant เป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงTyrant Ring นี่นะครับแหวน Tyrant แหวน Tyrant นะจะดีกว่า Critical Ring บวก1แต่ยัง แพ้ Critical Ring บวก2อยู่ดีนะครับ แต่ว่ามันนับได้ มันนับขั้นได้เป็น Awake Tyrant นะครับ แล้วก็เป็น ด็อกเตอร์มาเซล ตอนนี้ Awake ยังไม่มานะด็อกเตอร์มาเซลก็ยังไม่มา แต่แหวน2วงนี้นะ ไม่ว่าจะเป็นมะเขือหรือ Tyrant ทุกตัวต้องมีนะครับ ไม่ว่าคุณจะเล่นตัวไหนนะ ผมบังคับต้องมีทุกคนนะครับ ไหวในวงหนึ่งให้คุณใส่ Ring of Fighter อย่างที่ผมบอกนะ ไม่ไหว Ring of Fighter ใส่ Critical Ring นะครับ โอเค เรามาดูที่สร้อยกันบ้างนะสร้อยตีใช้ pen นะครับ อย่าต่ำกว่าบวก5นะครับสร้อยตีใช้ pen อย่าต่ำกว่าบวก5เด็ดขาดนะสร้อยกันใช้ Amulet of Resist นะครับ อย่าต่ำกว่าบวก3นะครับ ตรงนี้เวลาคุณตีกับคนน่ะ แล้วคุณสลับเป็นสร้อยอะ Amulet of Resist เนี่ย คุณจะได้มาเลยนะ Defense 60 นะครับ ปฏิเสธ Critical Damage นะ 8% ปฏิเสธ Skill Amp อีก 6% ปฏิเสธเจาะเกราะอีก 40 นะครับ แล้วก็ได้ Max Crit Rate มา 2 เปอร์ ถ้าคุณใส่ตีกับคนน่ะ อันนี้จะตอบโจทย์มากนะครับ ถ้าจังหวะไหนคุณอยากจะทำ damage นะครับ ให้คุณใส่สร้อย pen แทนนะ โอเค ต่างหูนะครับ ต่างหู ถ้าคุณลงดันนะ ให้คุณใส่แวมไพร์นะ คุณถึกอยู่นะครับ ประมาณบวก2ขึ้นไป ถือว่าสวยแล้วนะครับ บวก2ขึ้นไปนะ ถ้าคุณใส่ลงวอหรือมีหัวแดงมากดคุณนะครับ ให้คุณใส่ defensive earring นะฮะใส่บวก5ขึ้นไปนะครับ เพราะว่ามันเริ่มได้ค่าปฏิเสธเจาะเกราะ ถ้าบวกน้อยกว่านี้ไม่ได้ค่าปฏิเสธเจาะเกราะนะครับ มันไม่คุ้มเลยนะ เข็มขัดกำไลสิ พูดผิดอีกแล้วนะครับกำไลให้คุณไปฟาร์มหากำไลดันส้มนะพีเรียสบาเลสนะครับ แน่นอนเหมือนเดิมให้คุณหา M ให้คุณหา OM มาเลย ให้คุณหา OM มาทั้งสองข้างนะครับ เพื่อเร่ง damage ต้นตัวเอง ถ้าคุณไหวมากไปกว่านี้ก็คือเซียน่าแล้วครับ ที่เป็นกำไลเจาะเกราะนะ ต้องให้มันเป็น off เจาะเกราะในรูนะ ถึงจะคุ้มนะครับกำไลนี่รู้สึกว่าจะไม่มีสายกันนะ รู้สึกว่าจะมีแต่สายตีนะครับ เพราะนั้นคือจะแนะนำไว้2อย่างนี้แล้วกัน เข็มขัดนะครับ เข็มขัดคุณเลือกได้2อย่างคือ Guardian กับ Fighter นะครับ บวก5นะเป็นอย่างต่ำ fighter เป็นเกมภาษา damage นะ จังหวะที่คุณต้องการทำ damage คุณใส่ fighter นะครับ จังหวะที่คุณต้องการกันคุณใส่ guardian นะ guardian มีบวก5อีกเอาบวก6ไปดูแล้วกันนะครับ ถึงแม้ว่าคุณจะได้ค่าปฏิเสธ critical damage มา 6%ด้วย นะครับ เอาไว้สู้คนได้เหมือนกันนะ เอาไปสู้คนได้ Charm นะครับ charm เหมือนเดิมนะครับ amber ลงดันนะ amber ไว้ลงดัน sapphire ไปตีคน sapphire นะครับ มันเป็น charm ที่แบบ เป็นค่า resist อ่ะ ค่า resist ก็คือค่าปฏิเสธ นะครับก็เลยไปตีคนไหว talisman กับ carnelian มันมีอย่างเดียว ก็คือคุณไหวบวกเท่าไหร่ใส่ไปเท่านั้นแต่ว่าตอนนี้ มันแพงนะจริงๆอ่ะมันเริ่มจะมีอะไรขึ้นให้เห็นแตกต่างเลยคือใส่บวก9นะครับ คือเริ่มตั้งแต่บวก9เลยแต่ว่าตอนนี้มันแพงมากนะ ซึ่ง ถ้าบวกต่ำกว่านั้นอ่ะมันไม่สมราคาของมันณเพจปัจจุบันนะครับ ผมจะแนะนำว่าถ้าคุณไหวบวกเท่าไหร่ก็ใส่ไปเลยแต่ไม่ต้องใส่บวก1บวก2นะครับ บวก0ก็ไม่เอานะครับ คุณไหวบวกเท่าไหร่ก็ ใส่ได้นะครับใส่ได้ มีงบเหลือๆก็อยากใส่ก็ใส่นะครับ นะ ยิ่งใส่บวกมากก็ยิ่งเก่งนะครับตัวละครของเราแค่นั้นเองนะครับ ขนนก นะ คุณใส่ชาวอยู่แล้วข้างหนึ่งนะ ขนนกคุณไม่สามารถใส่สีเดียวกันสองข้างได้ นะครับคุณจะต้องใส่ สองข้าง อย่างละสีนะครับ ขนนกสีทองเป็นขนนกเดียวนะครับที่ เป็นขนนกสายตี นะเป็นขนนกสายตีเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นอาชีพไหนต้องใส่อยู่แล้วนะครับหนึ่งข้าง นะบวก5ขึ้นไปกำลังดีนะครับ ขนนกขาวนะหรือขนนกออฟลอ มันเป็นขนนกสายกัน หรือพูดง่ายๆคือมันเป็นขนนกที่ไว้สำหรับสู้กับผู้เล่นด้วยกันนะครับเพราะว่ามีค่าปฏิเสธทั้งหลายทั้งแหล่ นะ ขนนกการเดียนนะครับ มันเป็นขนนกสายกันเหมือนกัน แต่เป็นขนนกที่ เอาไว้กันหม่อน นะ เอาไว้กันในดันซะเยอะนะครับมันจะหนักไปการทางกันในดันซะเยอะกว่านะครับ ให้ใส่บวก5ขึ้นไปไม่ว่าจะเป็นขนนกสีใดก็ตามนะครับมันจะเริ่มดีแล้วนะ ผ้าคลุมนะครับคุณใส่ได้2อย่างคือ Guardian และ Fighter ขั้นที่ผมแนะนำคือออสเมียมนะ ถ้าคุณใส่ Fighter แสดงว่า คุณต้องการทำ damage นะครับเพราะมันได้ skill amp เลยนะ ถ้าคุณใส่ Guardian แสดงว่า คุณต้องการที่จะป้องกัน แค่นั้นเองนะครับ ตอนนี้คมโลที่ไว้สำหรับสู้กับคนยังไม่มานะ อันนี้ก็รอต่อไปเพราะนั้นตอนนี้จะมีแค่ Guardian กับ Fighter เท่านั้น นะครับ ก็น่าจะหมดนะ น่าจะหมดแล้วน่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับ โอเค Force Shield นะครับเป็นอาชีพที่ damage ต้นน้อยมากนะครับ ให้คุณเน้นที่ค่า M นะครับใน patch นี้ ให้เน้นที่ค่า M เป็นหลักนะ ส่วน crit rate เราแทบไม่จำเป็นต้องสนใจเลยนะครับเพราะว่ามันตัน มันตันจริงมันตันมัน คุณจะเริ่มไปสนใจ crit rate ทีคือมันเกิน60ถ้าคุณดัน max rate เกิน60ได้นะครับคุณจะต้องเริ่มสนใจค่า rate เอาตอนนั้นแล้วนะครับ ซึ่งแผ่นนี้ถ้าดันเต็มที่ผมว่าก็ได้อย่างมากไม่เกิน60นะ เพราะนั้นผมเลย ไม่โฟกัสที่ค่า rate ณปัจจุบันนะครับ โอเคนะ Force Shield นะครับตัวชนแห่ง Cabal นะ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับคลิปต่อไปนะ คลิปต่อไปเนี่ยจะเป็นของใส่ของ Force Blade แต่ว่า อาจจะมีคลิปของ Warrior มาคั่นก่อน ถ้าถามว่า Warrior พี่ทำไปหมดแล้วนี่พี่จะทำอะไรต่อ จริงๆแล้วเนี่ยคลิปของ Warrior คลิปเก่าเนี่ยผมพูดถึงแค่ skill Attack เนี่ยผมไม่ได้ลงรายละเอียดเลยนะครับ sub skill ผมลงนิดๆหน่อยๆนะ อัปเกรด skill เนี่ยผมก็เปิดให้ดูแล้วแต่สิ่งที่ผมไม่ได้พูดเลยก็คือ Battle Mode นะครับ ไม่ว่าจะเป็น1 2 3ผมไม่ได้เจาะรายละเอียดให้ จริงๆมันมีเทคนิคในการใช้ Battle Mode นะ ขั้นที่3ให้มีประสิทธิภาพอยู่เดี๋ยวผมจะมาทำทุกอาชีพนะครับ ตอนแรกอ่ะผมกะจะทำเริ่ม Battle Mode เนี่ยเริ่ม Battle Mode 3เนี่ยไว้รวมในคลิปเดียวแต่ว่า พอมาคิดดูอีกที ไหนๆก็ทำแนะนำอาชีพแล้วก็ทำให้มันหมดไปเลยดีกว่าก็เลยว่าจะทำใหม่นะครับ เดี๋ยวจะทำของวอก่อนนะมีคนขอของวอมานะครับ ก็เดี๋ยวว่าจะทำวอก่อน แล้วเดี๋ยวจะกลับมาทำเบลดนะ คลิปของใส่นะครับถ้าคลิปต่อไปเป็นคลิปของใส่ก็จะเป็นของ Force Blade เลยนะครับถ้าเป็นคลิปแนะนำใหม่ถ้าเป็นคลิปแนะนำ ตัวละครใหม่ก็จะเริ่มที่วอก่อนนะครับ โอเควันนี้นะครับ แนวทาง ของใส่ของ Force Shield ก็มีเท่านี้นะครับ วันนี้บ๊ายบายครับทุกคนขอตัวก่อนนะครับ